ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีตุลสำหรับชาวราศีตุลคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมกร ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีเมษคุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกราศีเลย เช่น คุณเป็นคนราศีกันย์ คุณเป็นคนราศีมิถุน คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวต่างๆนะครับ อยู่ในราศีตุลคุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ดาวทิพย์คิวปิโด ส่วนรังสีกับดาวทิพย์ฮาเดสกับจุดเจ้าตาจันทร์ ความหมายมันจะแปลว่า เรื่องราวที่เราจะต้องเข้าไปแบบ ประมาณว่าเหมือนแบบแก้ไข การที่เราจะต้องเผชิญกับ เอ่อสิ่งที่เราจะต้องเอ่อสะสางนะ ตอนนี้เนี่ยเราจะมาลงรายละเอียดนะครับ ก็ดูที่เมาส์ผมนะครับ ถ้าคุณมีนะครับ ถ้าคุณมีนะครับค่าองศานะครับอยู่ที่สององศาราศีตุลห้าสิบลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับ ถ้าคุณอยู่พิกัดที่เมาส์ผมคลิกนะครับสององศาราศีตุลห้าสิบลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่อยู่ตำแหน่งนี้ก็จะเกิดขึ้นกับคุณ เก้าสิบ แปดสิบ ลดหลั่นกันไปนะครับ ทีนี้เนี่ยจุดที่มาสู่รังสีเนี่ยคำว่าสู่รังสีคือดาวสองตัวรวมกันนะ ก็คือดาวทิพย์ฮาเดสกับดาวทิพย์คิวปิโด คราวนี้เนี่ยจุดที่มาสู่รังสีถ้าเป็นเรื่องของงานเนี่ย ก็จะแปลว่าช่วงนั้นเนี่ย คุณจะต้องมีเรื่องกิจกรรมที่คุณจะต้องทำเกี่ยวกับผลประโยชน์บางอย่าง เพราะว่าจุดที่มาสู่รังสีเนี่ยเขาอยู่ค่าองศาของราศีพฤษภ พฤษภเนี่ยก็คือเรื่องของ เอ่อ ดาวศุกร์อะ ดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีพฤษภ ดาวศุกร์ก็คือเรื่องของ ความรักความสุขใจแล้วก็เรื่องของเงิน อันนี้แล้วก็มีดาวอังคารอยู่ในดาวกำเนิด วงในอันนี้ จุดนี้มันก็จะเป็นนัยยะว่า กิจกรรมที่คุณจะต้องทำเนี่ยเป็นกิจกรรมที่คุณแบบเหมือนประมาณว่า เราจะต้องทำด้วยตัวของเราเอง คือแบบ ไม่ทำก็ไม่ได้ และเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ และถ้าลงรายรายละเอียดที่ ลึกเข้าไปอีกเนี่ยนะ เอ่อจุดเจ้าตาจันที่โคจรเนี่ย ที่มาโยงเนี่ยอันเนี้ย จุดเจ้าตาจันความหมายมันจะแปลว่า เอ่อมวลชนคนหมู่มากความเป็นแม่ของที่เราชอบถูกใจ นะผู้หญิงภรรยา ความหมายของจุดเจ้าตาจัน ทีนี้จุดเจ้าตาจันเขาอยู่ในเรือนชะตาที่สิบเอ็ด ซึ่งเรือนชะตาที่สิบเอ็ดเนี่ยความหมายมันจะแปลว่า คนที่ให้ผลประโยชน์ดีๆเรา จุดนี้ก็จะเป็น ตัวขยายความว่า ตัวคุณเนี่ย จะต้องมีกิจกรรมที่ผูกพันกับคนที่ให้ผลประโยชน์เรา เช่นเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกค้าว่าจุดเจ้าตาจันก็หมายถึงสิ่งแวดล้อมแวดล้อม ที่เราต้องติดต่อคนหมู่มากก็คือมวลชน และ มีจุดเจ้าตาจันโคจรอยู่ดาววงนอกเนี่ยที่เมาส์ผมชี้เนี่ย คือจุดเจ้าตาจันที่โคจรมาอยู่วงนอกเนี่ยซึ่งมามาเจอจุดเจ้าตาจันในกำเนิด ก็คือจุดเจ้าตาสองตัวมันมาอยู่ใน เรือนชะตาเดียวกันคือเรือนตาที่สิบเอ็ด อันนี้มันก็จะเป็นนัยยะว่า คุณจะต้องมีกิจกรรมแบบ ทำ แบบผูกพัน เหมือนประมาณเกี่ยวเรื่องของผลประโยชน์ การที่เราจะต้องแบบลงทุนบางอย่าง แล้วก็ ค่าองศาจุดเจ้าตาจันอยู่วงนอกเขาอยู่พิกัดของราศีกุมก็คือดาวยูเรนัส ดาวยูเรนัสเนี่ยก็จะแปลว่าคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์สิ่งที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันที่คุณไม่ได้คาดคิด เรื่องราวต่างประเทศก็ได้เช่น คุณอาจจะมีสมมุติคุณทำธุรกิจส่วนตัว คุณอาจจะมีคนมาติดต่อผ่านทางโลกอินเทอร์เน็ตเช่นลูกค้ามาซื้อของคุณ หรืออาจจะเป็นการติดต่อต่างประเทศการติดต่อกับสินค้าเกี่ยวต่างประเทศหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับทันสมัย เพราะว่ายูเรนัสแปลว่าทันสมัยแปลว่าเกิดขึ้นแบบที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝัน แต่ว่าไอ้ที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบต้นทุนเดิมที่คุณมีอยู่เพราะว่ามีดาวทิพย์แอดเมตอสอยู่แอดเมตอสคือสภาวะที่ กดดันความบีบคั้น ต้นทุนเดิมที่คุณมีอยู่ คือเหมือนประมาณว่า เป็นเอ่อ สิ่งที่คุณเนี่ยจะต้องทำทำแบบฉับพลันว่ามีดาวยูเรนัสมาอยู่ด้วย แล้วก็ดาวยูเรนัสค่าองศาที่เขาอยู่เนี่ย เขาก็อยู่พิกัดของราศีกรกฎ ก็คือ ก็คือจุดเจ้าตาจันในราศีกรกฎก็คือมวลชนการติดต่อที่รวดเร็ว สำหรับใครที่ฟังครั้งแรกผมบอกเลยคุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่องงงๆก็ไม่ต้องตกใจฟังหลายๆรอบ เพราะผมอ่านจากวงโคจรจริงนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนดวงยูเรเนียนช่วงนี้ผมเปิดสอนแล้ว ค่าเรียนข้อหนึ่ง สองหมื่นแปดพัน บาทรวมโปรแกรมด้วยนะครับ ผมจะไปสอนคุณส่วนตัวสอนเอ่อออนไลน์ที่บ้านคุณหน้าจอคอมคุณที่บ้าน แล้วก็จะให้คุณทำเวิร์กช็อปก็คือให้คุณทำเลย คือสอนแล้วก็ให้ให้คุณทำคือคลิกตรงนี้ทำนี้ แล้วเวลาสอนเสร็จเนี่ย ผมก็จะส่งคลิปวิดีโอการสอนระหว่างคุณกับผมเนี่ย ไปให้คุณ เวลาคุณแบบ ไม่รู้เรื่อง คุณก็เปิดคลิปนี้แล้วคุณก็จะทำเป็น แล้วผมสอนเนี่ยคอร์สหนึ่งสิบวันสิบชั่วโมง ผมรับรองผลร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเมื่อคุณเรียนจบแล้วคุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์ ดูดวงประกบกับคนที่มาชอบคุณ เขาจะมาหลอกคุณไหม ความสัมพันธ์จะไปได้ไหม หรือว่าบางคนทำธุรกิจ ไอ้คนที่มาทำธุรกิจกับคุณมันจะหลอกคุณไหม มันจะโกงเราไหม เราก็สามารถที่จะดูได้ ผมสอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงขั้นสูง แล้วก็บอกเลยว่า ผมบอกข้อมูลหมดไม่มีสอนเลี้ยงไข้ ให้หมด เพราะผมคิดว่าการให้หมดเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นบาปไม่เป็นเวรกรรมต่อกัน คือคนที่มาเรียนดวงยูเรเนียนเนี่ย ผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาอยากดูดวงเพื่อ อยากเรียนเพื่อดูดวงเขาเองเป็นนะ ผมก็จะสอนหมด ไม่มีเลี้ยงไข้แน่นอน เพราะว่า บางคนเนี่ยไปเรียนบางที่เนี่ยค่าเรียน สองสามหมื่นอย่างเงี้ย ไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยเขาจะสอนแบบปรัชญาดาวอ่ะ เช่น ดาวศุกร์เดินยังไง ฤดูแบ่งกี่ฤดูโคจร คือไอ้พวกเนี้ย ไอ้ ไอ้ระบบ การความหมายของดาวแล้วพวกนี้มันหาในอินเทอร์เน็ตได้ แล้วพอมันผ่านข้อมูล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วใช่ไหม เขาจะสอนอย่างเงี้ย เขาจะแบบ เขาก็จะบอกว่า เออ มันเป็นพื้นฐานปรัชญาดาว คุณต้องรู้นะ แล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ย เขาจะสอนดวงยูเรเนียน ซึ่งพอสอนสักพักมันก็ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จบคอร์ส คราวนี้ไอ้คนที่เรียนเนี่ย มันก็จะเรียนแล้วมันจะงงๆเรียนไม่รู้เรื่อง เมื่อเรียนไม่รู้เรื่องเนี่ย เขาก็จะบอก อ๋อ โอเค อยากจะเรียนคอร์สสองซ้ำได้ ลดค่าเรียนครึ่งนึงนะ จาก สามหมื่น จ่ายหมื่นหนึ่ง หมื่นห้า อย่างเงี้ย บางคนก็อยากจะเรียนต่ออย่างเงี้ย เพื่อเขาอยากจะเรียนดูดวงยูเนียนเป็น เขาก็ต้องมาเรียนคอร์สสองกับคนใหม่ที่มาเรียน ครั้งแรก มันก็จะเรียนปนกันใช่ไหม คราวนี้ไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในคอร์สสองที่เขาไปเรียนเนี่ย เขาก็ไอ้คนสอนก็จะสอนปรัชญาดาว มันก็น่าเบื่อเหมือนเดิม ใช่ไหม ก็เหมือนสอนเลี้ยงไข้ พอเหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังก็สอนดวงยูเรเนียนเนี่ย พอสอนแป๊บเดียว คนที่เรียนคอร์สสองต่อก็จะแบบรู้ไม่เยอะ แล้วก็จะหมดคอร์สอีก แล้วก็ต้องจำเป็นเหมือนโดนดึงบังคับอะนิดๆอะ ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้คุณก็มาลงคอร์สสามก็อีกหมื่นหนึ่งหมื่นห้าจากค่าเรียนเต็มสามหมื่นแบบนี้มันคือการสอนเลี้ยงไข้ไง แต่คนสอนเขามักจะอ้างว่า อ๋อ มันเป็นพื้นฐานนะ คุณต้องมีพื้นฐานให้แน่น นะ มัน มันต้องเรียนแล้วตกผลึก ไม่ต้องรีบร้อน คือ คือจริงๆเนี่ย บางคนเขาไม่มีเวลาว่างมาเรียนแบบสามปีห้าปีแบบชิลๆแบบเนี้ย บางคนก็ต้องไปทำงาน ทำ ทำมาหากินของเขาอยู่ คือมันจะมีประเภทนี้อยู่ในสังคม คือบางคนอาจจะไม่รู้ อันนี้ผมเอาข้อมูลจริงมาบอก ซึ่ง คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่า โอ้ย เขาสอนมานาน ประสบการณ์ สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนคนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ยสิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผมอ่ามุดเอ่อผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายในเอ่อสิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ยสิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า เอ่อสอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับเอ่อคนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวงยูเรเนียนเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะมันก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ยอันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อวันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลังแล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาอันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ คือประมาณว่าช่วงนั้นคุณอาจจะต้องตัดสินใจบางอย่างที่รวดเร็ว ช้าไม่ได้ ช้าโอกาสดีๆอาจจะหลุดลอยไป หรืออาจจะทำให้ เอ่อ กิจกรรมที่เราจะต้องทำอยู่เนี่ย เหมือนแบบ คือคิดช้าไม่ได้ เช่นลูกค้าแบบโอเคอยากจะซื้อของคุณตรงนี้ เช่นคุณโพสต์ของโพสต์ขายของไปในโลกอินเทอร์เน็ต เขาสมมติสมมติว่าคุณคุณขายของชิ้นนี้หมื่นหนึ่งใช่ไหมคุณอาจจะซื้อมาห้าพันแต่ว่ามันมีชิ้นเดียว แล้วคนที่เขามาเห็นเนี่ยเขาชอบก็อาจจะต่อรองว่า พี่หนูมีเก้าพันอย่างเงี้ยได้ไหม คุณอาจจะบอกเอา เก้าพันห้าร้อย แล้วกัน ก็อาจจะบอกว่าเอา เก้าพันสี่ร้อย แล้วกัน คุณก็อาจจะต้องแบบโอเคยอมไปเถอะ ยังไงคุณก็กำไรละ ต้นทุน ห้าพัน คุณขาย เก้าพันสี่ร้อย คุณก็ได้กำไร สี่พันสี่ร้อย แบบเนี้ย คุณอาจจะต้องตัดสินใจอะไรเร็ว เพราะว่าช้าเนี่ยเขาอาจจะไม่เอาก็ได้ นี่คือยกตัวอย่างนะ เพราะว่าจุดเจ้าตาจันทร์ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็ว จันทร์เนี่ยก็เหมือนชั่วโมงที่มันเดินเร็ว คือฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราตัดสินใจช้าเนี่ย ก็อาจจะเหมือนแบบว่าเขาอาจจะเปลี่ยนใจ หรือแบบ โอ้ ไม่เอาดีกว่า อะไรประมาณนี้ ก็สามารถที่จะแปลความหมายแบบนั้นได้ เพราะว่า ดาวทิพย์ฮาเดสเนี่ย ที่ ในสมการเนี่ยฮาเดสคือความ ผมจะอ่านความหมายให้คุณฟังดีกว่า คุณจะได้ get คุณจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้ ดาวทิพย์ฮาเดสเนี่ยจะแปลว่าความยากจน ความต้อยต่ำ พลังทำลายจากอดีต ขยะ ความสกปรก ความลังเลนะ ลังเล รีรอ ความล่าช้าเนี่ย ช้าไม่ได้อย่างเงี้ย ความหมายทั่วไปมันแปลว่าความยากจน ความไม่ราบรื่น ขยะมูลฝอย ความเจ็บป่วยชนิดเรื้อรัง หรือตกอยู่ในสภาวะผิดปกติ หรือยากลำบาก ทุกขเวทนา ความเป็นม่าย โรคติดต่อของเก่า อันนี้มัน มันเป็นเรียกว่าจุดที่เหมือนตัวคุณน่ะจะต้องไปข้องเกี่ยว ข้องแวะเกี่ยวกับ เอ่อ เรียกว่าอิทธิพลของพวกนี้ของดาวทิพย์ฮาเดสเนี่ย เช่น คุณอยากขายรถที่คุณมีอยู่ อยากจะไปเปลี่ยนรถคันใหม่ อาจจะมีคนมาต่อรองราคาคุณอะไรประมาณนี้ คุณอาจจะจำเป็นที่คุณจะต้องแบบ ลดบ้างอะไรอย่างเงี้ย นี่คือการยกตัวอย่างนะ แล้วมันมันมาเจอดาวอังคารตรงนี้ดาวอังคารก็คือกิจกรรมที่คุณจะต้องทำ แล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้หลีกเลี่ยงเกี่ยวกับเรื่องเงินผลประโยชน์แล้วก็ เอ่อ ไอ้วงสีเหลืองเนี่ยมาทำมุมศูนย์องศา กับดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็แปลว่าเรื่องของความรักความสุขใจแล้วก็เรื่องเงิน คราวนี้ถ้าเกิดเป็นโฟกัสเรื่องของงานผลประโยชน์เนี่ยอันนี้ก็จะ แบบเราก็จะตีความหมายเรื่องเงินผลประโยชน์ที่เราจะต้องทำ และก็มันจะมีดาวพุธอยู่ด้วยคือเรื่องการติดต่อเอกสารสัญญา การเจรจานะดาวพุธ และที่ไฮไลท์เนี่ย ก็จะอยู่จุดตรงนี้ด้วยนะ เอ่อ มันมี จุดเจ้าตาเมริเดียนเนี่ยมา อยู่ดาววงนอกที่โคจรอยู่ติดกับดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็จะแปลเรื่องความรักความสุขใจ จุดนี้ก็จะเป็นนัยยะว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณยังไงคุณก็ต้องมีการติดต่อ การติดต่อเรื่องของเงินผลประโยชน์ เพราะว่าดาวศุกร์กับเมริเดียนก็อยู่ค่าองศาของราศีมิถุน มิถุนก็คือดาวพุธ ดาวพุธก็คือเรื่องการเจรจาการเอกสารสัญญา การติดต่อ แล้วก็มีดาวพุธอยู่วงนอกอีกดาวจริงดาวพุธเนี่ย แล้วดาวพุธเนี่ยเขาอยู่พิกัดของราศีกุมก็คือดาวยูเรนัส ก็คือเกิดขึ้นแบบรวดเร็วฉับพลัน แบบทางโลกออนไลน์อินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์ แบบที่เราไม่ได้คาดคิดคาดฝัน คือช้าไม่ได้แบบเนี้ยคือต้องตัดสินใจรวดเร็วหรือว่าอยู่ๆก็แบบว่า เช่นสมมติคุณประกาศขายบ้าน ขายบ้านมือสองบ้านที่คุณ เคยอยู่แล้วแต่คุณต้องขาย เอ่อนานๆอาจจะมีคน ไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะมาสนใจจะมาขอซื้อบ้านคุณโทรมาอะไรประมาณเนี้ย โทรมาก็คือดาวพุธ ก็คือการติดต่อแล้วก็เรื่องเงินผลประโยชน์ที่คุณจะต้องเข้าไปทำ คือดาวอังคารแบบประมาณว่า ไอเราเองก็อยากขายเช่นคุณอาจจะกะขายหลังหนึ่งหนึ่งล้านบาทเมื่อก่อนคุณซื้อมาหลังละแปดแสนแต่เขาต่อคำเดียวพี่หนูมีเก้าแสนห้าหนูจะซื้อสดไม่อยากผ่อนแบงค์ ขายหนูได้ไหม ในใจคุณก็คิดอยู่แล้วแต่คนมันต่อเก้าแสนกว่าบาทคุณก็อาจจะขาย ถ้าถึงช่วงนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะบอก โอเคได้ถ้าคุณต้องอย่างนี้นะ ยกตัวอย่างนะ โอเคถ้าพี่ให้น้องตอนนี้ เอ่อล้านหนึ่งลดเหลือเก้าแสนห้า โอเคเดี๋ยวน้องมัดจำเงินมาเลยหนึ่งหมื่นบาท นะแล้วภายในเจ็ดวันน้องโอนไปเลยเดี๋ยวไปโอนที่กรมที่ดิน ตัดสดโอนมาตอนนี้พี่ไม่โกงไม่หนีหรอกเพราะพี่ไม่อยากเอ่อมา โดนเอ่อกฎหมายเล่นงานว่าหาว่าโกงคนอะไรประมาณเนี้ย คือคุณต้องตัดสินใจแบบว่า ให้เขาเนี่ย ร่วมกับการตัดสินใจด้วยว่า ถ้าเราลดให้คุณจากหนึ่งล้านบาทเหลือเก้าแสนห้า คุณกล้าต่อฉันกล้าลด คุณก็ต้องกล้าเงินมัดจำด้วยภายในเจ็ดวัน คุณก็ต้องโอนคุณมัดจำไม่ต้องเยอะเอาแค่หมื่นเดียวอย่างเงี้ย เพราะถ้าเกิดสมมติคุณไม่ตัดสินใจใช่ไหม คุณช้าเขาอาจจะไม่ไม่ซื้อหรือว่าถ้าคุณบอกโอเคได้ เก้าแสนห้าแล้วเขากลับไปคิดเขาอาจจะไม่เอาไง คือเพราะว่าอารมณ์ช่วงนั้นเขาอยากจะได้ราคาเก้าแสนห้า เราก็ต้องเล่นเล่นกับอารมณ์เขาเราก็กะขายอยู่แล้วเก้าแสนกว่าบาทใช่ป่ะบ้านมันอาจจะต้องมีการซ่อมแซม อะไรประมาณเนี้ย เราก็คิดอยู่แล้ว ถ้ามีใครต่อรองเก้าแสนกว่าบาทอาจจะขาย แต่เขาอาจจะคุยกับคุณง่ายคุณก็อยากคิดว่าการที่เขาคุยกับคุณง่ายแล้วเขาอยากจะซื้อของของเราจริงๆก็อาจจะเป็นอารมณ์ที่เขาต่อรองมา ฉะนั้นเมื่อเขากล้าต่อ คุณก็กล้าให้ แต่คุณก็ต้องกดดันเขาเพราะว่าอาทิตย์แอมเมตอเนี่ยมันคือสภาวะกดดัน กดดันจุดเจ้าตาจันก็คือของที่ถูกใจ จันก็แปลว่ามวลชน ก็คือเหมือนแบบถูกใจเมื่อคุณถูกใจคุณก็มาจำเลย คุณกล้าต่อราคานี้ฉันก็กล้าให้ อันนี้คือผมยกตัวอย่าง แต่คุณ จะต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่คุณจะดำเนินการ คือผมจะบอกว่าสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ถ้าคุณมีจุดเจ้าชะตาหรือดวงดาวอยู่ในราศีตุล เกิดขึ้นแน่ แต่ผมจะบอกคุณว่า คุณไม่ต้องมาเชื่อผม แต่ผมจะบอกคุณว่า คุณกับผมเราไปพิสูจน์กันเลย คุณเอากระดาษปากกาไปจดที่ปฏิทินคุณ คุณจะได้ไม่ลืม ถ้าคุณไม่จด คุณจะลืม แล้วคุณจะไม่ได้พิสูจน์ไปกับผม เราไปพิสูจน์กันเลยเพราะว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ ผมว่าอ่านจากสมการที่มันเห็นนะ อยู่ในราศีตุลน่ะ เจอแน่นอน แต่มันอยู่ที่โครงสร้างของคุณด้วยว่าถ้าโครงสร้างของคุณเนี่ยมีดาวศุกร์ดาวพฤหัส ดาวอะไรก็แล้วแต่อยู่ในโครงสร้างที่ดีๆเนี่ย เหตุการณ์ก็จะแปลว่าด้านดีมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่ามีโครงสร้างมีดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน ดาวอังคาร ดาวเสาร์ เหตุการณ์ก็จะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้องเหนื่อย เพราะดาวมันจะมีสองด้าน มีทั้งดีและไม่ดีอยู่ในตัวเดียวกัน